สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทรา ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตอนนี้โรงเรียนของเราได้จัดทำโครงการการแปรรูปอาหาร สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพิ่มทักษะทำกินในชุมชนตำบลคลองหลวงแพ่ง เพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก
ในตำบลคลองหลวงแพ่งของเรานะคะ ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม และมีผลิตภัณฑ์ชื่อว่าข้าวกล้องหอมนิล โดยเป็นการนำข้าวหอมนิลจากเกษตรกรมาแปรรูปเป็นน้ำนม
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมสถานที่เที่ยวในเขตคลองหลวงแพ่งกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
เราอยู่กันที่ไหนครับพี่
ที่วัดคลองเจ้ามีอะไรบ้าง นี่นะครับ จุดแรกของเราต้นตะเคียนขอหวย ก็จะมีคนเข้ามานะครับ แล้วก็มาขอหวยตรงนี้นะครับ จะมีเซียมซีให้เขย่านะครับ แล้วก็เป็นเลข ผมคิดว่าเขาน่าจะขอกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาจุดที่สองก็จะพบกับหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็จะขึ้นมาครับ ก็จะมีกระถางธูปและคำบูชาให้บูชาครับ
แล้วมัน
สำหรับสายมูครับ เขาจะเข้ามาขอเรื่องเกี่ยวกับความดีต่างๆในชีวิตครับนะครับ ในจุดที่สองก็มีฆ้องใหญ่และระฆังนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ เขาบอกว่าถ้าตีฆ้องใหญ่และระฆังดัง จะเหมือนกับชีวิตเราที่โด่งดังและร่ำรวยในภายภาคหน้านะครับ เราไปดูจุดต่อไปกันครับ
จังหวัดเขตที่น่าจำ
ลอตเตอรี่ไหมคะไหว้พระเสร็จแล้วมาดูลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ
แล้วก็
มาเสี่ยงโชคกันนะจ๊ะ
พี่ครับมี15ไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะ15อยู่นี่เลยค่ะ
ผมไม่มีครับ ไม่มีตังค์ครับ
เข้าสุดลงพื้น
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่วัดคลองเจ้านะครับ วัดเงียบสงบและสะอาดนะครับ ก็เชิญมาเลยครับ ที่ถนนสุวินทวงศ์ตรงมาจะอยู่ซ้ายมือถัดจากเซเว่นนะครับ ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับฉะเชิงเทราของเราน่าอยู่
บรรยากาศดีมาก เราก็กำลังจะไปวัดที่สองนะครับ วัดสุทธาวาส Go to
ไปกันเลย วัดสุทธาวาส สร้างเมื่อ พ.ศ. 2373 ผู้สร้างเป็นทหารชื่อสุด สร้างขึ้นหลังกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่า จนเมื่อสงครามสงบ นายสุดได้ชักชวนญาติพี่น้องและชาวบ้านช่วยกันสร้างวัดขึ้น ตั้งชื่อวัดว่า วัดใหม่ตาสุด ต่อมาได้เปลี่ยนนามวัดใหม่เป็น วัดสุทธาวาส วัดสุทธาวาสได้รับพระราชทานวิสุคามสีมาเมื่อวันที่ 16 เมษาย
นี้เป็นคาเฟ่ของวัดวีระโชติ ที่ สามารถมารับประทานอาหารและชมวิวได้ครับ
สัมภาษณ์ครับ ตามนั้น แล้วก็สำหรับที่นี่นะครับ มีหลายอย่างให้เลือกรับประทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำหรืออาหาร ก๋วยเตี๋ยว มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก๋วยจั๊บ หรือว่า เค้กมีหมดนะครับ สนใจก็ลองมารับประทานกันได้นะครับผม นี่แหละแก๊ง
ก่อนที่เราจะไปเข้าวัดวีระโชติเราขอรับประทานอาหารก่อนครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่วัดวีระโชติครับ
It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real.
ขอสัมภาษณ์ พญานาคองค์นี้นะครับ
อ๋อองค์ใหญ่นี่เจ็ดเศียรนี่คือพ่อปู่มุจลิน และองค์ ทางด้านนี้คือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา และองค์รอบๆนี่คือบริวารท่าน
อ๋อ ครับลุงขอบคุณครับ
You got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours.
วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมาชมมาชิม น้ำนมข้าวกล้องหอมลินค่ะ
ซึ่งน้ำนมข้าวกล้องหอมนิลเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลคลองหลวงแพ่ง
ผลิตภัณฑ์ น้ำนมข้าวกล้องหอมนิลเป็นยังไงนั้น ตามไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางจำนงเกี้ยงแก้ว เป็นประธาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตและแปรรูปสินค้าการเกษตร ตำบลคลองหลวงแพ่ง
ไม่มันถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวให้
มีลูกเดือยลูกเดือยใช่ป่ะเขาบอกลูกเดือยมันนี่เนี่ยมันอะไรอ่ะ
ถ่ายละเดี๋ยวเราจะให้
ฉันชิมก่อนสิ ชิมก่อนนั่นแหละอะไรแบบ
เฟซมายังอ่ะเฟซมาใส่แม่ พวกเราโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทราขอขอบคุณคุณป้าจำนงเกี้ยงแก้ว ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตร ตำบลคลองหลวงแพ่ง ที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย